เกตหิมะออกจ้ะทุกคน ว่าซั้นท่วมบ้านแน่ๆ สวัสดีค่ะทุกคน ทักทายจากเมืองฟินแลนด์กับ Pii pa Channel คือเก่าเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้วันที่ สิบสี่ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะจ้ะทุกคน พากะพาพี่พาน้องมาเบิ่งแฟนพาดันหิมะเนาะจ้ะทุกคน เออ เพราะว่าถ้าบ่ดันออกเนาะจ้ะเนาะ หิมะท่วมบ้านแน่นอนจ้ะทุกคน นี่จ้ะ คือละมานั่นติล่ะ แฟนพาบอกว่าหนาวแรงเพิ่นว่าเนาะจ้ะทุกคน เออ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันจ้ะ หิมะหลายแรงจ้ะทุกคน แฟนพาดันออกอย่างหลายเลยก็ยังหลายคือเก่าจ้ะพี่น้อง อุ้ยทุกคน หนาวเย็นมากเลยจ้ะทุกคน เบิ่งเด้อ นี่ที่แฟนพาดันออกแหม เนี่ย เห็นบ่จ้ะ เออ อุ๊ย พาใส่เสื้อผ้าสามสี่ชั้นจ้ะทุกคน บ่ซั้น อู้ เอาบ่อยู่ เออ เอาบ่อยู่ดอกจ้ะ มันหนาวแรง มันเย็นนำจ้ะทุกคน ทั้งหนาวทั้งเย็นเนาะ เออ เบิ่งหลังคาบ้านพา พู้น เออ หิมะหลายตกหนักมาก อืม แฟนพาก็เลยต้องมาดันออกจ้ะ อุ๊ย มื้อนี้มีแดดน่ะ มื้อนี้มีแดดทุกคน เดี๋ยวพาไปเบิ่งจ้า น้ำแข็งจ้ะทุกคนดู <gasps> น้ำย่อยเบิ่ง <laughs> ใน ในโคมไฟอ่ะ ดูกลายเป็นน้ำแข็งไปเลยเนาะ มันเย็นมันหนาวหลายจ้ะทุกคนมื้อนี้ เออ ดูทุกคนแฟนพาแหม ไถหิมะจนมืดจนค่ำเลยจ้ะทุกคน ดันหิมะเนาะจ้ะ มืดค่ำเลยจ้ะทุกคน
ขอบคุณสำหรับการรับชมเนาะจ้ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย